สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเนยกันยางนะครับ วันนี้เราจะมาดู Ford นะครับ ยกสูง นะครับ ยกสูงแบบราคาแบบบ้านๆนะครับ วันนี้มีทำอะไรบ้างครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ เช็คเบรกด้วยนะครับ รับทำทุกอย่างนะครับที่ร้านเรานะครับ นี่ครับเบรก หมดสภาพไปแล้ว ถือว่าหมดนะครับ คันนี้จะเป็น Ford ตัวเก่านะครับ ดูหน้าตาก่อนครับ อันนี้หน้า หน้ารอครับ ช่าง เนี่ยครับ และนี้ก็ ยกแบบง่ายๆนะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ หนุน ก้อนรอง ของ All New Isuzu ก็คือ Isuzu นั่นแหละครับ อ่า อันนี้ก็คือ อัพน้ำมัน นะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ แต่อัพน้ำมันเพิ่ม ลองแดปเตอร์ออกให้ล้น นะครับ เอ่ออันนี้คือข้างหน้านี่ยกขึ้น อ่า ประมาณ หกหุนนะครับ หกหุนนิ้วหนึ่ง ตีเป็นหนึ่งนิ้วมันจะขึ้นเป็นสองนิ้วนะครับ ดันยางขึ้นไปอีก เป็นยางสองแปดห้านะครับ สองแปดห้าห้าห้าขอบสิบแปดนะครับ ข้างหลังนี่ก็ยกแบบว่าประหยัดงบนะครับ ยกแบบประหยัดงบ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าข้างหลังมีอะไรบ้างว่ายก ยกแบบประหยัดราคาเท่าไหร่ ทำแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ อ่า ตัวนี้ จะเป็น โช้คแลมโบนะครับ แล้วก็ยก ยกไปสามนิ้วนะครับ ยกไปสามนิ้ว ตอนแรกน่าจะยกไปสองแล้วยังไม่พอนะครับ ลูกค้าไม่พอครับ ก็เลยพอดีลูกค้ามีอะไรมา ให้เพิ่มให้ก็ได้ครับ เราก็รับทำจะยกซื้อของมาเองหรือว่า จะเอาของกับที่ร้านได้หมดได้ทุกอย่างครับ นะครับ เดี๋ยว เรามาดู เนี่ยครับ ยางสองแปดห้า เนี่ยครับ จะสูง ถือว่าสูงนะครับ สูงขึ้นมาประมาณ สามนิ้วกับสามนิ้วครึ่ง ครับ พอยางยางดันได้สูงมาก เป็นยางสองแปดห้าห้ากับยี่สิบนะครับ โอเคครับ ส่วนท่านใดก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ช่างก๊อฟเนยกันยางจัดให้